ก่อนการรับชมก็ฝากกด Subscribe และถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ฮึบ
ชึบ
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 เริ่มก่อนครับ
เฮ้ยอยากเริ่มก่อนก็แล้วแต่
จั่วห้า
เปลี่ยนใบหนึ่งครับ
เปลี่ยนสองครับ อยากปิดพัดลมจังเลย คุณไม่ซื้อเพย์เมทบ้างเหรอ
นะ
ตัดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อใจเย็น
ไอ้นี่มันลมมันพัด
เย้
โอเค
เปิดสตา ร์
Stand up Vanguard
แวนการ์ดเย้
จั่วการ์ดหนึ่งใบ
โอเค
ไลท์เกณฑ์หนึ่งจั่วหนึ่ง โซบาหนึ่งจั่วหนึ่ง คอหนึ่งใบ
อัตรามาร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมเนี่ยเจอกับผมเนี่ยไอตัวเนี้ยมันแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะไอตัวนั้นอ่ะ
ผ่านเทิร์นครับ
จัวไลท์จัวควิกชิลแปดพันที่แวนการ์ด
ไม่ป้องกัน
คิพลังไม่ได้
ฮิวพลังนะครับ
อ่า
คีพลังครับ
ผ่านแล้ว
รอ เกียร์สิ
เอาเปิดมาอย่างนี้ก็ดีจริงๆต้องถามหลักการเด็กนี้แล้วล่ะว่าทำไมมันจั่วได้ไปนั้นทุกตาเลยรู้สึกว่าสงสัยเหลือเกิน
อืม อ่ะ ตัดไหม อันนี้อะไรอ๋อนี่ศึกษา หลักกงหลักการอะไรไม่มี ออกนอกเกมเนี่ย แล้วก็ใบนี้ใบหนึ่ง ไลท์เกียร์สองครับ เลื่อนขึ้นมา อ่า ติดไว้ก่อนก็ได้ เพราะมัน continue อยู่แล้วห้าร้อย
อือฮึ เอ้ยนึกว่าจะมีแย่จัง
แปดพันแวนครับ
ตอนทิกเกอร์ครับ
ตีแวนครับ โซบานหนึ่งครับ กินหนึ่งครับ วิวนี้บวกหมื่น หมื่นเก้าครับ
รับครับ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 
ไรเช็คครับ ไม่มี
คิดเข้าทิกเกอร์ครับ
อื้อหือโมไปไหน
ได้อีกหมื่นหนึ่งเอาห้าพันสองอันก็ได้
อันนี้หมื่นห้าสองหมื่นสี่ครับ คุณเท่าไหร่เนี่ยสองหมื่น
สองหมื่นแปด
โอ้โหไม่เข้า
<laughs> จบเนาะ
ผ่าน อ่ามาหนึ่งห้าพันหรือจำได้แหละ จำใช่
หมื่นห้าใช่ไหม
แต่มันเปลือง ของมีน้อยใช้สอยอย่างประหยัด
ไลท์ครับ อืมกัสสึ จบการ์ดหนึ่งใบบวกหกพัน
อือฮึ
อือฮึ คอครับ คอครับเทคเมื่อลงมาจากสนามจากมือ ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ จบการ์ดหนึ่งใบหงายแต้มหนึ่ง เทคเลสครับเอาขึ้นมือ ลุกบวกสามพัน หนึ่งหมื่น vanguard ครับ
หกหมื่นครับ
หมื่นห้า van ครับเจอเข้า
เจอเข้า
ไม่มี
โอเค draw ไลท์ครับ ผู้ที่แข็งแกร่งนั้นย่อมเล็งตำแหน่งผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเอาไว้ ไล่มังกรมังกรสไปโนไดรเวอร์
ก็แล้วแต่
<laughs> อะไรเนี่ยผมอุตส่าห์เปรยแบบยิ่งใหญ่ กดไม่ได้เลย
ก็ไม่ต้องกดครับผมจังหวะนี้
เดี๋ยวผมจั่วยัง จั่วแล้วเนาะ
ครับ
เลสไปนี้ครับ เอาหนึ่งใบ เก้าพันตีครับ
เอ่อการ์ดด้วยนี่ครับ เอ่อเลือกบวกหมื่น
อือฮึ
เอ่ออันนี้
ไม่เข้า <laughs> แค่เก้าพัน
ไม่เข้า
อ่าหมื่นสองครับ
เจอเข้าครับ
กินสองครับ
โนกะ
จั่วหนึ่ง Excel หนึ่ง
เอ้ยคุณนี่มันไม่ธรรมดาจริง
จั่วได้ Excel หนึ่ง แล้วก็คอหนึ่งตัวลงมา อืม คอใบนี้ดีกว่า ชุบ มันได้เกรดนะเหมือนจะไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เรื่องสองตัวบวกห้าพัน
ครับ
ใบนี้ถ้าตีมันจะเป็นหมื่นสามหมื่นแปดนั้นหมื่นเก้าไม่เข้างั้นเลือกสองตัวนี้บวกห้าพัน
ได้ครับ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อันนี้ลงมาเปิดห้าก่อน
อืมลงจากมือหรือลงจากไหน
ลงจากมือ
อ๋อตอนนี้ลงจากมือใช่ไหม
ใช่ได้เฟกตัวนี้
โอเค
หนึ่งสอง สามสี่ห้าเอาใบนี้คือ แล้วก็ทิ้งมือ อ่ะ แวนตีอยู่ครับ
เธอเข้าครับ
เดี๋ยวเข้านะ เอ้ย บอด อันนี้ ยังไม่เห็นนี่หว่า ยังไม่เห็น ยังไม่เห็น อันนี้ ตีครับ ปึ๊บ สองหมื่นเก้าบวกห้าพัน สามหมื่นสี่ครับ
สามหมื่นเก้าพันครับพิชชิล
อันนี้บวกห้าพันบวกตัวนี้ห้าพัน หมื่นแปด ตีข้างครับ
รับเลย
ไม่ผมคิดเลขผิดเนี่ยจริงๆมันเข้า อันนี้บวกห้าพัน บวกนี้หมื่น สามหมื่นเจ็ดครับ
โนกัดครับ
ผ่านแล้ว
ก็จะจั่ว การโดนครั้งนี้น่ะจบตั้งแต่ยังไม่ได้ชักดาบเลย
ไม่รีบคุณจะชักดาบหนีผมอ่ะ
ใช่ อัมโซครับ ใช่ไหมมันชื่ออะไร โดฮูซัน ไม่ใช่อัมโซ เย คอ อือฮึ คอลงมายังไม่กดเทค คอ เริ่มบัตเทิลเฟสครับ หมื่นหกครับ เทค เอาการเอาเลการหนึ่งใบขึ้นมือ เอาไปนี้ขึ้นมือแล้วตัวเองจะได้บวกหมื่น หมื่นเก้าบวกแปด สองหมื่นเจ็ด vanguard ครับ
ปล่อยครับ ไม่มี
โจมตีครับ เทค เคาน์เตอร์บัสหนึ่ง โซบัสหนึ่ง ยก rear guard หนึ่งตัวครับ ยก และถ้ายกบวกห้าพันบวกหนึ่งได้ แต่ถ้าสมมติ rear guard ฝั่ง เอ่อ vanguard ฝั่งตรงข้ามเป็นเกียร์สาม แล้วก็มี rear อยู่ในสนามหนึ่งตัวน้อยกว่าได้บวกหมื่น และได้บวกหนึ่งคีย์หนึ่งได้ครับ
ได้ไม่มี
แล้วก็เห็น เห็นการโยกครับใน turn นี้ ตัวนี้บวกหมื่น
พีจีครับ
สองสองหมื่นเจ็ดพันสามได้ครับ
พี จี ครับ
เช็ค critical trigger ครับ บวกหมื่นให้ rear guard แล้วได้หนึ่ง critical
อือฮึ
แล้วเช็คครับ ไม่มี
รับครับ สองคีย์เนาะ
สองคีย์
หนึ่ง เออบอลหมด
ผ่าน turn ฮะ
รอ ไลท์เกรดสาม Excel ชัวร์หนึ่ง อืม ผมลงนี่ผมต้องทิ้งหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ มือเกินสี่ ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ นั่นแหละ อือฮึ อ่า
อืม
เฮ้ยเลียมาตลอดเลยนะ
หนึ่งสองสามสี่ ห้าไม่มี ผ่านไหมครับ
ไม่ตัดอ่ะ เฮ้ยมีการก๊อกแก๊กด้วยว่ะของแท้ว่ะจริง
อืม เอ๊บจุดเด่นนี้บวกไป หมื่นห้าบวกไปสองหมื่น
สองหมื่นจากไหนครับเนี่ย
แวนแจกหมื่นครับ
แวนแจกหมื่น
หมื่นแล้วตัวมันเองตัวนี้ห้าพันและตัวนี้ห้าพัน สองหมื่น
How much
สองหมื่นเก้า
เช็คไม่มี
ใบนี้ หมื่นสามครับ
กัดครับ
ตีครับ เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง กินหนึ่งครับบวกแปดพันบวกคี อีกทีเนาะ
ผมไม่ยอมหรอกนะ
ทวินไดร รอครับแป๊บนึงนะสองตัวนี้ถ้า เปิดได้ทิกจะได้ เกต แล้วก็จั่วจากนี้หนึ่ง
อือฮึ
เลือก ข้างนี้แล้วกันบวกหมื่น
อ่าฮะ
อ่าบวกหมื่นอันนี้นี่จะได้ไม่ต้องหาปึ๊บ ใบที่สองครับเช็คครับ no trigger ครับ อันนี้ตีก่อน บวกจากแวนอีกหมื่น บวกเกตอีกห้าพัน สามหมื่นสอง สามหมื่นเจ็ดครับ
เช็คครับไม่มี
ตัวนี้ตีครับโซบาสหนึ่งครับ อันนี้ขอนะ
ครับ
ตัวเองกินใบนี้ครับ ชึบ ตัวใบนี้บวกหมื่น แล้วก็บวกห้าพันตามเกต แล้วก็บวกจากไอ้นี่นี่แจกนี่หมื่นหนึ่ง อันนี้ได้จากตัวเองหมื่นหนึ่งได้นี้ห้าพัน แล้วได้นี้อีกห้าพันก็อีกหมื่นหนึ่ง สามหมื่นเก้าครับ
ไปที่หนึ่ง
โอ้ยหล่นหล่นหล่น แรงจริงๆ เป็นปอกแปะที่แรง ใบนี้ให้นับไหมครับ
อืม อ่ะนับนับมา สองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าสองหมื่นห้าบวกจากแวนหนึ่งหมื่นสามหมื่นห้าบวกเก้าพันสี่หมื่นสี่
ทิ้งครับ
เพื่ออะไรครับคนให้ผมทรมานเพื่ออะไรครับ
เฮ้ยคนนี้
ผ่านแล้ว
จบ มือเหลือกี่ใบ
สามใบครับ
เอา จัว
ยิวผมไม่ออกสักใบนะผมเตือนไว้ก่อน
ไลท์ อ้าวผมสองคีย์นะ
เออไม่มันออกไปรอบใบหนึ่งแล้วนี่หว่า อือฮึอือฮึ
คอ บาเท่าเฟดเลยแล้วกัน ตีครับ ตี เทคครับ ยกหนึ่งตัว ยกไอ้นี่
อือฮึ
แล้วบวกหมื่น
เท่าไหร่
เอ่อ สองหมื่นสองแปด
โอ้โหไม่พอ สองหมื่นแปดเนาะ
ใช่
อันนี้สอง
และเห็นการยกบวกหมื่นด้วยตัวนี้
มือกี่ใบอะ
สองใบ
อ่ะผมต้องทุ่มทุน
เอา
อือฮึ
ตีครับ เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง โซบาร์หนึ่ง ยกหนึ่งตัว แล้วก็ถ้ายกบวกห้าพันบวกได้ ถ้ามีเรียตึกหนึ่งหรือต่ำกว่าบวกหมื่นบวกคี
พี จี ครับ
ชิปบันไดนะ
อือฮึอ่ะ
หนึ่ง สองคิวทิกเกอร์ครับ พลังข้าง
อือฮึ
ฟื้นฟูหนึ่งดาเมจ ไม่มี
รับครับ
อืม
<laughs> ดอครับพลังแวนส่วน
ผ่านแล้วครับ
เอ้ยหมดบอลเลยผม อืม
คือจะมีของมาอีกเหรอ ไม่ธรรมดา
ตีไม่ได้อ่ะ หมื่นสี่ครับตีแวน
ห้าพัน
สองหมื่นหนึ่งครับ
นี่ครับ ทิ้งกันหนึ่งใบ
ไม่ได้คิวครับ พลังลงใบนี้
ครับ
ลืมมาหน่อยเจ็บเจ็บ
อืม
ใบที่สอง ไม่มีครับ
เออ เฮ้ย นึกว่าจะแพ้ซะแล้ว
ใบนี้บวกอีกหมื่นบวกหน้าหนึ่งห้าพัน รับหรือเปล่า
รับครับ มีแค่สี่แดม
มาแล้ว
เขาเธอจั่ว
โอ้ย
มือกี่ใบครับเนี่ย
สองใบครับ
โอเค ผ่าน Battle Phase ไปเลยครับ
อืม
vanguard โจมตีครับ เคาน์เตอร์ blast หนึ่ง
เล็ก ตรงนี้น่าจะใส่ดอสัก
soul blast หนึ่ง
หกใบมือไม่มีเลย
ยกครับ นี่บวกหมื่น บวกห้าพัน แล้วบวกอีกหนึ่งคี
โอ้โหรับรับเท่านั้นไลฟ์สาม
สามได้สองคี
อ่าฮะ
เช็ค คีอีกรอบหนึ่งคีพลัง
อืม ซ้ำเติมกันยังเลย
นี่ และตอนนี้เห็นการยกบวกอีกหมื่นนึงนี่ อีกก็เช็ค third check ไม่มี สามคีฮะ
หนึ่ง
หิวไหมหิวไหม
ตายเอ้
อ่า
ย โอเคอ่านแล้ว
โอเคเกมสองอ่ะ ตานี้คนแพ้ได้เลือก
เฮ้ยปกติคนชนะเรื่องไม่เหรอ
อ่ะล่ะ งั้นเลือกเริ่มก่อน
อ่าได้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  อืม
อืม อืม
อืม
เปลี่ยนสามใบเลยครับจังหวะนี้
หนึ่งสองเปลี่ยนสามเอ้ยเปลี่ยน เป็นอะไรดีวะ
ฮือพระเจ้า
เปลี่ยนสามแล้วกัน
เอาเธอทับจัว ฮึบเจียสิบ
อ้าว
เออเอ้ย
ไงบ้างอ่ะโอ้โหคุณมีเรียงเกตนี่คุณเอาใบนี้ออกเชื่อผม
เอ้ย อืมอย่าทำอย่างนั้นแต่ก็เป็นทางคิดที่ถูก เอาไปนี่ออก เอา หนทางคนจริงไม่จัวหรอก
ไม่จั่วด้วยอ๋อ
เออ เจ๋ครับเริ่มเริ่ม
หืม
จัว ตัวเริ่มแล้วเทค
อือฮึ
เปิดห้าหาสาม แล้วผมที่จะหยิบก็คือฮิว
กากาอย่างเดียวเลย
ใช่ ผมรู้ได้คุณเป็นยังไง
แต่คุณคุณเริ่มก่อนไหมอ่ะ
ผม เอาเข้าใจเขาว่าปลอดภัยไว้ก่อนไหมล่ะ
เอาเอาอ่ะผม
ปลอดภัยไว้ก่อน
draw ไลท์เกตหนึ่ง จัวหนึ่ง โซบาร์หนึ่ง
ผมจะบอกน้ำมาอีกแล้วอ่ะ
จัวหนึ่ง บาบอมีอะไรทุกตาขนาดนั้น
เฮ้ย เอ๊ะไม่ต้อง
แปดพัน
เอ๊ะ ฮึบพลังแวน
โอ้โหง่อยเลยทีนี้
ได้เข้า เอ้ย
ไม่มีผ่าน
เอาเขาจะจัว
ง่อยเลยทีนี้ผม
ไลท์ครับ อืม ยังก่อนดีไหมหนอ ตีครับ vanguard เก้าพันเทคครับลกยกขึ้นมือครับแล้วบวกหมื่น หมื่นเก้า
โอ้โหปล่อยครับ
ไม่มีฮะ
เช็คครับจอพลังครับ
เอ้ยผ่านแล้ว
เลยครับผมจัวการ์ด ไลท์เกรดสอง
อ่ะเฮ้ยเขามาแล้วเขามาแล้วเขามาอย่างจริงจัง
อืม อ่ะลงไปอีกรอบ
เอาไปเรามัน
เฮ้ยมันตีไม่เข้าใช่ไหมตัวนี้ ไม่ไม่ลงก่อนไม่ลงก่อนไม่ลงก่อนคิดก่อนคิดก่อนคิดคิดคิด
ไม่ใช่
เอ้ยต้องเป็นตัวนี้
เอ้ยไม่ธรรมดา
เก้าพันตีครับ อือฮึ
อืม เลือกบวกหมื่นนะ
ไอ้เหี้ยนี่ก็ปลอดภัยอย่างเดียวเลย
<laughs>
เฮ้ย ตายแล้วผมไม่สุภาพ เด็กดูด้วย ช่องนี้เด็กดูซะด้วย
มีเด็กดูด้วยเหรอ
เก้าพันกินหนึ่งครับ จัวหนึ่งครับ แล้วก็ เอ้ย ผิดใบ นี่
เอาผมว่าแล้วปลอดภัยไว้ก่อน
อ่ะ
เจอเข้าฮะ
เช็คครับไม่มี
เอ้ ย
สองหมื่นเจ็ดครับ
แค่สองแดมก็พอ
ผ่านแล้ว
เอาจริงนะใบนี้ไม่เคยขึ้นเลยนะ ขึ้นมือเนี่ย เอาแต่ลงแดมกัน นี่ครับ คุณแพ้ตั้งแต่ไลท์คุณแพ้ตั้งแต่ผมชักดาบแล้ว
เฮ้ย นี่คุณชักดาผมแล้วเหรอ
ผม เออ ชักดาบแล้ว นี่เทคเกียร์สองได้โบคิได้หนึ่งได้
อือฮึ เดี๋ยวเกรดสองมันต้องรีฝ่ายมีเรียกาสามใบไม่ใช่เหรอ เมื่ออยู่ในจุฬาเกรดสามคู่แข่งมีเรียกาสามใบหรือมากกว่าคุณไม่ได้
เอ้ย ผมไม่ได้
เออ คุณโมเม
เอ้ย ไม่เป็นไร มือคุณมีกี่ใบ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าใบ
ต่อวัดหนึ่งครับ เอาขึ้นมือฮะ
นี่ขึ้น
ถ้าสมมติแล้วฝ่ายตรงข้ามมีมือสี่ใบหรือมากกว่าทิ้งหนึ่งใบ
ทิ้งหนึ่งเหรอ
ใช่ นี่ครับ คาร์บัสหนึ่งครับ สวัสดหนึ่ง
อ่ะ ยก
ยกครับ บวกห้าพันบวกหนึ่งได้ครับผม
บวกห้าพันหนึ่งได้
หมื่นเจ็ดไม่มีคี
ไม่มีคีย์อ่ะ ปล่อย ไม่มีคีย์ก็ปล่อย
สามได้นะครับ เช็ค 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 คีพลังข้างครับ
หนึ่ง คีย์พลังแวนครับ
เอ่อ ตัวนี้พลังข้างมีมือ มีมือสี่ใบมากกว่าบวกอีกห้าพัน สองหมื่นเอ้ย สองหมื่นสี่พันแวนการ์ด
อ่า
แล้วก็ผ่านเธอเลย ผ่านเธอไปอย่างดึกดุย
draw อืม ไม่น่าเริ่มหลังเลยจริงๆ ไล่เกรดสาม
เฮ้ย เขามาอีกแล้ว มาตลอดเลย
เซล จัวหนึ่ง อื
ค่อยๆเล่นกันนะ ค่อยๆเล่น
ม
ค่อยๆเล่น
มือกี่ใบเนี่ย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดใบครับผม
เจ็ดใบก็ต้องค่อยๆเล่นให้อะไร
อืม ไอ้ยา
ทิ้งหนึ่งเนาะ
ใช่
แป๊บหนึ่งนะ
ใช่ ถึงหนึ่ง
อ่ะ ทิ้งไปนี้ก็ได้
เออ
ตีครับ ปึ๊บ บวกหมื่น หมื่นห้าบวกเก้าพัน สองหมื่นสี่ครับ ตีแวน
สองหมื่นเจ็ดครับ
ตีครับ เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งครับ กินหนึ่ง
ครับ เฮ้ย เออแวนสองที่ใช่ไหม
สองหมื่นหนึ่งสองคีย์ครับ
อยากจะ no guard จังเลยอะ no guard แล้วกัน
ทวินได้
บอร์ด บอร์ด เออ
เออ
อย่างตามสั่ง
สองหมื่นสี่ครับ
สองหมื่นเจ็ดครับ
ผ่านแล้ว
จั่วครับ มือกี่ใบอ่ะ
เอาอีกแล้วมันจะมาซะแล้วเหรอ
มือกี่ใบอ่ะ
อ่าลงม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 า
เอามือกี่ใบอ่ะ
เอ้ยทิ้งเหลือสี่เนาะ
ใช่ มือถามก่อนนะมือกี่ใบอ่ะ
โอ้ยลูกนี้รีบลงลงก็ดี แหม เด้งมันขัดได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
โอ้โหเสียดายมือมากอุตส่าห์ดองไว้กาด
เออ นี่ คอ เปิดห้าหาเกียร์สาม จังหวะนี้ ไม่มี
อ่าไม่มี
อยากจะบอกครับปลอดภัยไว้ก่อนแต่ ไม่มี โค battle phase ตัวนี้ฝั่งตรงข้ามมีมือสี่ใบหรือมากกว่า ตัวเองบวกห้าพันอ่าห้าพัน
ถ้าอีกฝ่ายไม่มีมือก็คือไม่ได้
ก็ไม่ได้พลัง จบเทคคลิปจบที่ ยกหนึ่งครับ ตัวเองบวกหมื่น
อือฮึ
หมื่นเก้าสองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด
ใช่
สองหมื่นสองอ่ะ ไอ้นี่หายไป
อือฮึ
ใช่ไหมมันเป็นเอฟเฟกต์คอนใช่ไหมไม่ใช่
ใช่ใช่คอนคอน
อือฮึ
แล้วน่าจะเอาหน้าตีก่อน ไม่เป็นไร อันนี้เบาสุดครับ หนึ่งหมื่นสองพัน vanguard
ปล่อยครับ
heal trigger พลังข้าง
อยู่ได้ด้วยผมจะฮิวหนีผมอีก เอ
second check ไม่มี
้ ย
บวกหมื่น
หนึ่งแดม
เอามือกี่ใบ
สองใบไม่มีแล้วไม่ต้อง
หนึ่งหมื่นเก้าพัน
เออรับอีกตายตายนี่มันเก่งกว่าที่ผมคิดไว้ซะอีกนะเนี่ย
เฮ้ย ผมลืมเอา พี จี
รอ
เห็นไงล่ะคุณ โดนไปหนึ่งที
หมื่นสองครับเบาๆเลยทำอะไรไม่ได้
สองขี้ตายแล้วกัน ผมชอบความเสี่ยง
ไม่มี ไม่มีบอร์ด
เอาขี้พลังแวนอ่าเดา
โอ้โห ตีไม่เข้าตีข้าง
ตีไหน เอาตายไป
ผ่านครับ
เฮ้ย มือคุณเหลือสี่ใบอย่างนั้นเหรอเนี่ยเอ้ย stand and draw เอา ride
มาเรื่อยๆเลย
มาเรื่อยๆมาแบบ ไม่ให้ส่งไม่เสียง อันนี้อืมแค่นี้ก็พอฮะ ไปครับ เทคครับเคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง โซบาร์หนึ่ง เย้คุณนี่
อ่ะ
ไม่ให้ผมทำอะไรเลยไม่ให้ไม่ให้ผมแปะเขาต้องเคาน์เตอร์อะไรเลย
เอา รีบรีบรีบรู้ว่าหลายคี แม่แม่น
สามสามได้นะ
อือหือ
เช็ค รอทิกเกอร์ครับพลังจัวหกหมื่น
อือหือ
เช็คก็เช็คขี้
มีจะขี้อีก
ขี้แล้วได้อีกหมื่น
อือหือ
เปิดไม่มี
อื้อหือแค่นี้ก็จะตายห่าอยู่แล้ว โอ้ยตายแล้วผมพูดไม่สุภาพอีกแล้วโอ้โห
สามหมื่นแปดพัน
อ่าพีจีไป หมดแล้ว
เออต้องหมดจริงๆแล้วล่ะ
รอมือเป็นภูเขาซะเหลือเกิน ไลค์ครับ
เฮ้ยมาอีกแล้วมาตลอด
คุณนั่นแหละมาตลอด แหมตาเมื่อกี้ไม่น่าเล่นพลาดเลยลูกนี้ถล่ม พีซีไปให้ตายก็จบแล้ว
เขาเรียกว่ามีกลเม็ดมีไพ่เด็ดมีไพ่เด็ด
อ่ะลงไปไม่มีอะไรทำ
เออ
หมื่นข้างครับ
เอาไปเลย
ตีแวนครับ
อืม
หมื่นเจ็ด
ผมไม่ให้
ดองพีจีไว้กี่ใบนะมือคุณเนี่ย
เยอะเอ้ย
คิวครับพลังข้าง
เฮ้ยคุณยังจะหนีผมได้อย่างนั้นเหรอ
ไม่น่าได้นะ
มันจะได้สักกี่น้ำ
<laughs> ไม่มี มันไม่น่าได้
มันจะได้สักกี่น้ำ
แล้วก็บวกจากแวนหนึ่งหมื่น
อ่า
สามหมื่นเจ็ดครับ
มีคีย์ไหม
ไม่มีคีย์เดียว
รับหนึ่งได้เอ้ย
ผ่าน
เอาเทิร์นจัว
ไม่น่ารอด
อืม อืม อีกใบหนึ่ง
มีทุกใบจริง
เอ อ่า เอาแค่นี้แหละ ไปครับคาตบาหนึ่ง โลบาหนึ่ง ยก บวกหมื่นห้าบวกคีบวกได้
โอ้ยการไม่พอพาเลยปล่อยปล่อยไป
ข้างจัว
อื้อหือดวงจริงๆสามทีอีกแล้ว
คีข้าง
เอ้ยตายเออ
อ่าไม่ต้องถึงสามเกมนะฮะจังหวะนี้